สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา unbox นะคะ กล่องเซตกระปุกออมสินออมเงิน ซื้อ 3 แถม 1 ว่าได้อะไรบ้างนะคะ เซตนี้จะเป็นตัวขายดีของทางร้านเลยค่ะ วันนี้จะมา unbox ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ว่าถ้าสั่งแล้วน้องๆจะได้อะไรกันบ้างค่ะสำหรับเซตนี้นะคะในราคา 160 บาทนะคะ ตอนนี้ flash sale อยู่ค่ะ ซื้อ 3 แถม 1 นะคะ กระปุกออมสินแบบคะแบบไปเลย 4 กระปุกแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากดสั่งในตะกร้าสีเหลืองเขาจะมีตัวเลือกให้เราเลือกค่ะ ว่าเราอยากได้กระปุกออมสินแบบไหน มีทั้งทรงสี่เหลี่ยม ถังนม กระบอก สี่เหลี่ยมทรงสูง รวมทั้งหมดแล้วเป็น 4 ใบค่ะ ถ้าสั่งเซตนี้มาก็น้องๆสามารถออมได้แบบยาวๆเลยค่ะ จุกๆไปเลย คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ นอกจากกระปุกออมสินน่ารักน่ารักแล้ว เราลองมาดูกันสิคะว่าต่อไปเราจะได้อะไรเพิ่มเติมอีกค่ะ ทางร้านเขาจะให้สติกเกอร์การ์ตูนนะคะของเรามาให้เรามา 20 แผ่นเลยค่ะ แล้วก็มีสติกเกอร์ตารางใบออมเงิน 7 ยอดด้วยกันนะคะ สามารถเอาไปแปะใส่ขวดกระปุกของเราได้เลยค่ะ แล้วก็สติกเกอร์เขียนจุดมุ่งหมายของเราค่ะ เพื่อนๆสนใจชุดนี้กดที่ตะกร้าคลิปนี้ได้เลยนะคะ